สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันกับตอนเช้าวันจันทร์นะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าผักที่ปลูกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นกระถางดอกไม้นะคะ เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ไม่ได้ปลูกดอกไม้เลยนะคะ มาหันมาปลูกผักสลัด แทนนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะว่าตอนนี้ราคาพวก ของใช้อุปโภคบริโภคนะคะ พืชผักผลไม้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ก็เลยมาปลูกผัก ทานกันนะคะ เยอะกว่าปีที่แล้ว อันนี้นะคะเป็นผักสลัดนะคะ อันนี้ปลูกไว้เมื่อประมาณสักเดือนกว่าๆได้แล้วนะคะ น่าจะสักประมาณ สี่สิบห้า วัน นะคะ หรือไม่ก็เกินกว่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้คือเก็บทานได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นผักสลัด หลายๆชนิดนะคะ ผสมในแปลงเดียวกันนะคะ แล้วก็ ที่ที่ปลูกผักสลัดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราสองคนชอบทานสลัดนะคะ แล้วก็จะทานผักแทบทุกมื้อเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้นะคะ อย่างอย่างผักในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันราคาค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ ส่วนอันนี้คือผักชีนะคะ ปีนี้ปลูกค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อที่จะ เอารากผักชีนะคะ เก็บไว้ทำพวกน้ำซุปนะคะ ไปเปิดเจอคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าผักชีนะคะ สามารถเก็บไว้ในช่องแช่แข็งได้เป็นปีนะคะ ก็นำมาตัด ช่วงลำต้นนะคะ กับรากมันนะคะ แยกส่วนกันนะคะ แล้วก็นำมาห่อด้วยพลาสติกแรปแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาใส่ในถุงซิปล็อก แล้วก็นำไปแช่ช่องแข็ง เก็บได้เป็นปีเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะว่า ถ้าใครที่ปลูกผักชีแล้วมีผักชีเยอะนะคะ ก็ลองเก็บวิธีนี้ดูนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้นะคะ แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ